เมื่อมีสัญญาณ Ash Hopper Level High ที่ตู้ควบคุม พนักงานจึงทำการตรวจสอบที่ local เราจึงทำการแก้ไขตามขั้นตอนการใช้งาน PACKMAN เพื่อช่วยแก้ไขปัญหา Ash Hopper Level High หนึ่ง วาล์วไฟฟ้า สอง ตู้ควบคุมการเปิดปิด สาม ถังกรองฝุ่น สามารถกรองฝุ่นขนาด สี่สิบห้า ไมครอนได้ สี่ สายสแตนเลส นำ solenoid valve ต่อเข้ากับ Maintenance Vent Valve พร้อมเปิด Maintenance Vent Valve ต่อสายลมจาก Solenoid Valve เข้ายังถังกรองฝุ่น ต่อสาย control เข้ากับ Solenoid Valve นำสาย control เสียบเข้ากับ terminal ต่อไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ On Power สังเกตแลมแดงหน้าตู้ควบคุม ติดสว่างแสดงว่าอุปกรณ์มีไฟแล้ว On Select Switch ที่ตู้ควบคุม เพื่อให้เครื่องมือ PACKMAN เริ่มทำงาน เมื่อ Ash Inlet Valve Open จะส่งสัญญาณไปเปิด Solenoid Valve เพื่อช่วยระบายอากาศภายในตุ่ม เช็ค pressure อันภายในตุ่ม ปรากฏว่า pressure ไม่ขึ้น แสดงว่า ash ที่อยู่ใน hopper มีปริมาณน้อยแล้ว Off Power ที่ตู้ควบคุม ปลดไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตรวจสอบหลังการเคลียร์ Ash Hopper Level High ที่ตู้ควบคุม โดยการ reset สัญญาณ alarm ปรากฏว่าสัญญาณ alarm ดับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ด้วย PACKMAN การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย